สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกอกส่วนในให้มีความหนาและความเต็มด้วยอุปกรณ์ Chest Fly แบบ Heavy Strength นั่นเองครับผมวิธีการครับผมนะครับมีฟังก์ชันให้ดู 2 ตัวนะครับหลักๆที่คุณจะต้องใช้นะครับผม 1 คือความสูงของเบาะนะครับเราสามารถปรับความสูงของเบาะได้นะครับผมโดยการกดที่ตัว latch ตัวนี้นะครับและปรับขึ้นลงไปมาแบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความสูงประมาณไหนนะครับ ประเด็นสำคัญคือเวลาที่เราใช้ความสูงของ latch ใช่ไหมครับผมของตัวของอุปกรณ์นะครับ ให้เรา test ด้วยการนั่งลงก่อนนะครับ และในฟังก์ชันที่ 2 ที่เราจะดูกันก็คือตัวของก้านที่เราจะใช้จับนะครับ คือตัวของ handle นะครับผม เวลาที่เรา test ใช่ไหมครับ เราจะทำการ test ว่าตัวของ handle นะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางของอกของเราพอดีนะครับ จะไม่อยู่ต่ำเกินไปและจะไม่อยู่สูงเกินไปครับ มันจะเป็นแนวครึ่งวงกลมเข้าหาอกของเราพอดีนะครับ นี่คือเป็นการ test แบบง่ายๆนะครับ ในฟังก์ชันที่2นะผมอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของน้ำหนักครับ เราสามารถเสียบแผ่นน้ำหนักเอาไว้ได้ด้านหลังตรงนี้นะครับผมคือ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวของอุปกรณ์เปล่าๆมันเบาเกินไป สามารถเสียบแผ่นน้ำหนักลงไปได้นะครับสองฝั่งลักษณะนี้ ครับ เสร็จแล้วนะผมวิธีการฝึกนะครับง่ายมากเลยเพียงแค่คุณนั่งลงใช่ไหมครับ มือจับ handle ทั้งสองฝั่ง นะครับ หลังแนบกระบอกไว้ยืดอกรับนะครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้า วาดตัวของอุปกรณ์เป็นครึ่งวงกลมครับผมวาดเข้ามาหาตัว บีบไว้แขนขนานกันหายใจออกนะครับ พอลงงอศอกเล็กน้อยหายใจเข้าครับผมยืดอกรับนะครับจังหวะบีบหายใจออก นะครับพอลงหายใจเข้าเน้นการ control ไว้ครับผม2วินาทีและบีบหายใจออก จะเป็นลักษณะนี้ครับผมไม่ยากนะครับ ให้วาดเป็นรูปครึ่งวงกลมไว้แต่ว่าตัวของอุปกรณ์ครับผมนะครับจะมีการไกด์ในส่วนของ motion หรือว่าการเคลื่อนไหวของเราอยู่แล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง control ให้ดีนะครับผ่อนลงหายใจเข้านะครับผมผ่อนลง2วินาทีและบีบครับหายใจออก นะครับให้ดูอีกทีหนึ่งวาดงอศอกเล็กน้อยยืดอกรับจ่อเตรียมหายใจเข้าและวาดมาเป็นครึ่งวงกลมมือประสานแขนขนานกันหายใจออกแบบนี้เนาะนะครับ อึ๊บ เสร็จแล้วก็วางลงนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับผมนะครับจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้งพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาที หรืออาจจะไปถึง 2 นาทีได้ครับและทำทั้งหมด 3-5 เซตครับจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้ออกส่วนในให้มีความหนาเต็มชัดอย่างที่คุณต้องการได้เลยครับผม